สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วครับ วันที่สามสิบห้านะครับพฤษภาคมหกสามนะครับ ผมก็จะมาหดน้ำต้นโกโก้ครับ วันนี้วันจันทร์ ฝนเขาบตกมาประมาณ ห้าวันแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็ได้มาหดน้ำเขาครับ หกคงบ่หลายแล้วครับ คงจะใจน้ำ บ่พอนักนะครับท่านผู้ชม <coughs> เดี๋ยวผมคงจะใจนี่ครับ ผมเอาน้ำใส่รถปิกอัพมาแล้วนะครับ นั่นบัวนะครับใส่บัวมาครับ เดี๋ยวเราคงจะทำงานกันครับท่านผู้ชม ทำงานทำการกันครับ โอ้ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงไก่ปลาห้องครับ <laughs> สงสัยจะเป็นจะคงจะเป็นไก่ปลาแถวๆนี้แล้วครับ มาห้องครับ แถวนี้ไก่ปลาหลายครับท่านผู้ชม เสียงนี่คงจะเป็นไก่ปลาแบบ ไก่ปลาแบบ ตัวปู้หรือตัวเมียยังไม่หูเตี้ยเขาเสียงแบบนี้ครับ เดี๋ยวเขาคงจะไป หดน้ำหดตาครับ วันนี้มาคนเดียวครับผมมีแผลมาถ่ายทำ <laughs> กล้อง ก็ถ่ายทำเอาคนเดียวนะครับ โอ้ท่านผู้ชม สงสัยจะใกล้ปลาก็คงอยู่แถวๆนี้แล้วครับ ท่านผู้ชม คงจะลำบากครับทำงานไปก็ย้ายกล้องไปนะครับ <laughs> ก็แบบนี้แหละครับ <laughs> ทำสารคดีเกี่ยวกับ การเกษตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็เขาก็ทำกันจะเอแล้วครับทำคนเดียวครับ โอ้โหมันจะกลนครับ มันจะกลนครับ เพราะว่ามันตีมันชันครับ เป็นบนดอยครับ พอกับผมทำงานครับวันนี้ครับ ใส่ไก่อยู่แถวนี้ครับท่านผู้ชม ผมยังหาซ้อหาตัวบ่ป้าเด้อ โอ้ท่านผู้ชมหันนะครับ พอดีผมหัน นกมันบินในปุดครับนกตัวใหญ่ครับโอ้โหนกอย่างครับ <coughs> ผมก็เลยจะไล่ตะคุบครับบัดตันครับไปปุดละวิ่งไอ้ปุดนะครับมันหมบินครับมันวิ่งครับ <laughs> มันวิ่งครับ ผมก็หดน้ำต่อไปครับ โอ้ครับท่านผู้ชมพอนี้แล้วครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับ <laughs> นะครับท่านผู้ชม ที่ผมไล่นกตะกี้นะครับท่านผู้ชมพอครับ มันเป็นอะไรอย่างครับ อยู่ในไอ้ พุ่ม หญ้าคาเนี่ยครับ ท่านผู้ชมพอครับ เอาปั๊บปองปั๊บครับกองลงครับ เดี๋ยวไปขอใกล้ๆครับ นี่ครับ หันไปครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่นะครับ มันเป็น ไข่อะไรสักอย่างครับ โอ้โห น่าจะเป็น มีอยู่ห้าใบครับ มันเป็นไข่อะไรสักอย่างครับ <coughs> ห้าใบครับห้าใบ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ชุดยอดครับ <laughs> เดี๋ยวเขาคงจะเอาไป ต้มนะครับ อ่าไปไปต้มนะครับทำอาหารอะไรสักอย่างนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ท่านผู้ชม โอ้ระวังแตกระวังแตก นี่แหละครับ เราได้มาประมาณห้าใบครับ เราคงจะเอาไปต้มนะครับนี่เก็บไปก่อนครับ คิดว่าน่าจะเป็นไข่นกอะไรสักอย่างเนี่ยครับตัวไข่ใหญ่แกนใหญ่ครับ เบอร์ใหญ่มากครับตรงหัวมือผมเลยครับ หรืออาจจะเป็นพวก แบบนี้อาจจะเป็นพวกไข่ไก่ปลานะครับ น่าจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่ากี้เขาได้ยินเสียงมันห้องสองสามเตือเนี่ยเขาก็บอกวินิจฉัยบ่ได้ว่าเป็นไก่หรือเป็นนกนะครับ แต่พอลักษณะเนี่ยคงจะเป็น เดาเดาเราจะเป็นไก่ไก่ปลาครับเขาแตกเห็นแล้วก็ครับนี่ เดี๋ยวกันเนอะบัดแตกครับบัดแตก คิดว่าน่าจะไปต้มครับ เดี๋ยวเขาก็เอาไปเก็บไว้ก่อนครับ ไปทำงานต่อไป กินเขาซาบๆครับเน่าๆครับ นี่ครับเขาจะแตกนิดน้อยครับนี่ครับ สังเกตนี่ครับ เหม็นๆครับ มันคงจะเน่าอยู่แกนแล้วครับท่านผู้ชมเอาเอาเก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวเขาคงจะ เหม็นครับท่านผู้ชมเนี่ยแกนนี่ครับเน่านะครับ นี่ครับนี่แตกนี่ครับ คงจะฟักมาหลายวันแล้วครับนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อคลิปว่าเขาทำอาหารอย่างดีครับ